สองมันลึก
โรงพยาบาลเค้กน้อยไหนเขาน่ะ
โอเคโอเค
เลยไปนู่นนะ
อืมอืม
เลยที่เราไปกินกันตักโมไปนู่นน่ะเล็ก
เข้าใจเข้าใจ
พิษโลกคุณอะ
อ่าไปทางพิโลกอ่ะไปหล่มสักไปสายใหญ่ไปนู่นก็ได้หรือจะบนเขาหรือจะบนเขาแล้วแต่
เอาเหรอ เที่ยวบนเขาเดี๋ยวได้ดูด้วย
อ่าอ่ะ ขึ้นตรงนี้ก็ได้
ดูทุ่งไฮเดรนเยียดู
เออไป
ไอ
รอบบอลสีนี่ดังนานแล้วมันบอก
ดัง
น้ำจิ้มสู้คุณต่อยไม่ได้ว่ะ
จิ้มมาเลย
มันหวานโดดี ยี่ห้ออะไรเนี่ยแม่
เด็ดร้านนั้นน่ะ
ใช่เหรอ มันหวานอย่างเดียว
อย่าทำไมลูก
โพสลูกชิ้นปิ้ง
ไม่ดื้อไม่ดื้ออยากนอนก็นอนหลับเลย
อืม
แม่ถามเลยว่าใส่แก้วได้ไหมมีมีแก้วอ่ะป้าก็ว่าใส่แก้ว
สะดวกดีกว่าไงอย่างเงี้ยจริงๆให้พี่ต่อยทำงี้ก็ดีกว่าไง
ใส่แก้วอะเนาะ
อ่า
พอจิ้มง่ายตักราดให้เขาแล้วก็ใส่ถุงไว้ใส่แก้วใส่แก้วไม่
อืมอืม
เดี๋ยวนี้กรุงเทพเขาใช้แก้วกันหมดแล้ว
ต้องเอาถุงพลาสติก
เด้
เออเขาท่าดีกว่านะ
เขาท้าเองวะ
อาฮกดีกว่าบุญ
เขาเด้
หมดแซ่บพึ่งไหนเป็น
มันบอกเพชร
บ่เผ็ดบ่เปรี้ยวบ่เค็ม มันหวานกับเผ็ดอย่างเดียว เผ็ดก็เผ็ดบ่หลาย หนูว่ามันน่าจะปรุงอีกนิดนึงให้มันแบบ
เปรี้ยว
ว้า บอกไปดูเฟซคุณต่อยป่ะอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้ชิมกันนะ
ตามมานะจ๊ะทุกคน
ก่อนนะ
โอ้น้ำจิ้มมีต่อยเพชรเปรี้ยว ถ้าคนกินชูรสก็ต้องใส่ชูรสอีกหน่อยนึงเดี๋ยวเขาบอกใส่เดี๋ยวนี้
อร่อยแม่ต้องไปคั่วนะเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ทำคั่วให้กิน
ฟึกฟึกออกไปมั้ง
ค่อยๆทำแบบว่า
ทอดลูกชิ้นแล้วก็เท
ทยอย
เอากระทะเปล่าลงไปเทน้ำจิ้มลงไปแล้วก็เอาลงไปคั่วไฟอ่อนๆดีจังอะของอีต่อยอะเคลือบดีจัง
เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ ลุงแอดอยู่ท้ายสุดนั่นนะทุกคน
ก็ข้าวอร่อยบุญข้าวเจ้าแล้วนะ
มือถือเครื่องนี้ขอโทษทีนะอีกเครื่องนึงมันแบตหมด เครื่องนี้มันตัดนะพอความร้อนขึ้นมันจะขึ้นเพราะความร้อนแล้วมันตัดโป๊ะไปเลย ถ้ามันตัดก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ แต่ก็ไลฟ์บ่อยเนาะเพราะว่าแฟนๆทัก inbox เลยว่าอยากให้พี่บานไลฟ์ตลอดเวลามันทำมันต้องชาร์จแบตตลอดเวลาเหมือนกันแต่อยากนะอยากไลฟ์
แอดเปิดน้ำให้มั่งไม่มีปัญญากินเลยว่ะน้ำเนี่ย
น้องใจมึงกินอะไรกันตอนนี้กักตัว
โอ้ยทำทุกทุกวัน
นี่อยู่ในปั๊มปตทนะคะทุกคน สวัสดีสวัสดี เที่ยวกันนะคะทุกคน พูดเก่งจังเลยอะ หลานยายหล่อนี่พูดเก่งทุกคนเลยลูกหลานยายหล่อพูดเก่งทุกคนเลย Good morning from ยู เค นะคะพี่แดง
ทำ
พี่พยอม
ไหมน่ะ
หญิงจีนี่คือแบบตลอดเวค่ะ อยู่เป็นเพื่อนกันตลอดตลอด
ใจลงม่วงเนี่ย
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อยู่ในปั๊มนะคะแถวแถวนี้เรียกว่าบ้านนางงัว นางงัวเด้อนางงัวแล้วเด้อเพชรบูรณ์เด้อเพชรบูรณ์ อยู่เพชรบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อไปเที่ยวแบบปลอดภัยเด้อบ่ต้องยานเด้อ บ่ต้องยานเด้อ พี่น้อง ใครสิไปพิมพ์ไปเด้อคันใครบ่พิมพ์งอนเด้องอนเด้อบ่คุยด้วยเด้อบ่ไลเด้อ
พอทำอย่างนั้นไหน น้องเจงก็ถามแม่แม่เหนื่อยไหมประเดี๋ยว
เปลืองเน็ตเด้อ
ตั้งแต่ตั้งแต่น้องเจงมาไม่ได้ออกกำลังกายจ้าวันเลยทำกับข้าวมากินทุกวัน
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ส่งอาหารมาทุกวัน
ใครสิแนะนำร้านไหนอร่อยก็แนะนำมาเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ไก่เขาก็รู้เนี่ย
นะ
แต่ไก่เขาก็รู้
หมูกระทะจ้า มะขามแช่อิ่มจ้า
มันซุ่มมันซุ่มไปเขานั่ง
ลาบบอจ้าตาจอยลาบบอกินลาบบอ
เราก็ขยายอาหารขึ้น
กิจการ
ตาจอยบอกไม่
น้องเจมส์ก็ดีใจเยอะก็พี่สาวพี่เคยเที่ยวกิจการให้
เห็นแล้วคิดถึงบ้านลมเก่าบอลมเก่าขนลม
ไปเลย
ทำอะไร
ไอ้น้องเจมส์เนาะ
ขนลมขนลม
เรียกถามเรียกถามบอกว่า เจมส์ถ้าพี่กลับบ้านแล้วพี่
พ่อมีด
ให้เอาไหมก็เอา
ขายมีด
เดี๋ยวนี้โอขยันแล้ว
อ้าวตาจ้อยตาจ้อยู
ที่ด มันได้ช่วยเหลือพี่น้องอ่ะเหรอมันมันรู้จักขึ้นหลายน้องเจมส์
ไก่ย่างวิเชียรบุรี อยากดูคอนเทนต์สดก๋วยเตี๋ยวเอาก็ต้องร้านโกซีบะเด้โอ้ยคนแน่นร้านนี้ร้านดังนะคะของแบบว่าเก่าแก่โบราณบ้านนานะจ๊ะ
อย่างซื้ออะไรเนี่ยก็ซื้อมาเพื่อพี่สาวซื้อซื้อมาเพื่อซื้อ
บ้านนางัว ไก่อบโอ่ง
ใช่บอกทำไปรู้นะ
ไปค่ะทุกคน
มักไก่ไว้พ่อ
ร้อนไหมแดดจ้าเชื่อไหมลมเย็น เชื่อไหมไม่ร้อนมาก
ไว้
อากาศแบบสบายๆนี่ร้านยุพามาอยู่นี่ อ้าวมันมีหลาย generation ก็
เที่ยวหลาย
อย่าไปรำคาญเด็กเธอเฮ้ย อันนี้เป็นคนกลางเนี่ยจะบอกให้
<laughs>
ไม่มีใครเงียบได้นะคนแก่ก็พูดไม่หยุดจ้ะเด็กก็วิดวัดตามภาษาเด็กนะจ๊ะได้โปรดเข้าใจ
ได้เที่ยว
เออมาเที่ยวกันมาเที่ยวกัน
ฟังแต่ชื่อ on tour
เขาก็พูดเจ้ยแจ้วไปตามภาษาเด็กนะจ๊ะ ซาบิน่า happy ไหมคะ
happy ค่ะ
very good ค่ะ แล้วมีขนมขบเคี้ยวหรือยังเนี่ย
Very good. ยังค่ะ
กินไปแล้วหมดไปแล้ว
อืม
เมื่อกี้ทำไมไม่ไปเซเว่น
น้องน้องเขาอ้อนแล้วแต่ว่า คุณแม่คุณแม่คุณแม่ไม่ไหวคุณแม่ไม่มีตังค์พกก็เลยไม่ได้เข้า เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มไหนคุณแม่พาแวะโอเคนะ ไม่ต้องห่วงค่ะคุณแม่มาแล้ว
ยืมตังค์ทองล่อมาสามร้อยซื้อเลขไปสองร้อยแล้ว
เนี่ย
ซื้อลอตเตอรี่สี่สามศูนย์
งวดไม่ทริปเนี้ยเหรอทริปเนี้ยเหรอ
สี่สามศูนย์ ซื้อเนี้ยปั๊มน้ำมันปะแก
อืมเดี๋ยวมาทันได้ไปทางไหนเลยเนาะ <laughs> นางงัวก็สิเบิดเงินละบ่
บซื้อเขา
โพดโพทะบอย
หวยขึ้น
เดี๋ยวมีแค่สองใบ
นางงัวละจ้านางงัวยั่วๆจ้า
ไม่บอกเจ้าที่เจ้าทางไว้ถ้ามีโชคลาภไปเขาเอาไปให้กับบ้านอย่างงู้นก็
ยิ่งโตยิ่งสวยแต่ไม่น่านางสวย
ไอ้ซื้อกับบ้าน
ใบ
แม่นางสวยแม่นางเป็นนางแบบพุ่นนะ
หมด
ที่ว่านี่มีอยู่ธนาคารนะไม่ได้แวะกด
บ่แม่นไรหรอกเมื่อคืนนี้ฝันว่าเอาชุด ฝันว่าเอาชุดไปขายให้เขาเขาเก็บค่าเข้าเขาเก็บค่า
เนี่ยไปค่ะ เท่าไหร่อะ
บ่ได้ขึ้นทางนี้หรอกเด้อเขาคอไปขึ้นอีกทางนึงเด้อ
ที่จริงชุดมันราคาตั้งแพง
เดี๋ยวจะพาขึ้นทางทางป่า
ผมเขาให้ สิบบาทวะก็
เป็น unseen ที่แบบว่าคนเพชรบูรณ์ขึ้นกันว่าซ่าน ว่าซ่าน
มาซ่าน
ว่าซ่านว่าซ่าน เออน่าทำคอนเทนต์กินไก่ไอ้นี่นะไก่อะไรก็ ไก่กอแระนะเหมือนไก่กอแระไก่อะไรนะ
ไก่ข้าวเบื่อหรือ
ไก่ข้าวเบียร์ น่าทำคอนเทนต์กินไก่ข้าวเบียร์
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ยายดมไม่ค่อยเท่าไหร่
บอกบอกเท่าไรรส รสชาติมันบอกค่อยเท่าไร
ไม่ขึ้นเลยไม่ได้เปิด
อ้าวคนไม่ค่อยกินก็เข้าไหร่อยู่ดิ
อืม บอกเท่าไร
อ่า
อยู่ตรงไหนไก่เขาเบื่อ
บ่อย
บล็อกเก่ง
แต่มันก็เป็นของแปลกอะของไทยลมแล้วของเพชรบูรณ์เขาอะ
เอ อไทยลมไทยลมอาหารไทยลม
เออเป็นนางเขาลูกอันนั้นก็ลูกข้าวจี้อย่างเงี้ยข้าวจี้เป็นไม้ไก่ข้าวเบื่อเป็นไม้
เอกลักษณ์ เออ
ภาษาตะบอบวกลม
จัดโลด
อืม
อืมเอาไว้ไปกินกลางคืน
นี่คือเลี้ยวซ้ายขึ้นเขาค้อนะคะแต่เราจะไม่ไปเราจะไปทางที่แบบว่า
ค่ะ
unseen นะคะ
เขาเปิดแล้วเหรอเส้นเนี้ย
เขาก็เคย
เปิดแล้ววันนั้นเขาขึ้นแบบนี้กับก๊อปปี้
เนี่ย
ไปอะไรกัน
เอ้ยขึ้นตอนนั้นไปกับใครฮะ โอ้ไปกับเจ้าท็อปเจ้าแอนขึ้นดีแน่
อืม
ไปดูหมอกกันยังว่าไหลผ่านตัวลืมๆนึงนะ
ทำยังไงดีอะมือถือขึ้นความร้อนอีกแล้ว <laughs> จะไหว
บอกเขาก็พาเที่ยวเหมือนกันหรือมา
มาสี่โมงเย็นน่ะมากันขึ้นเขาข้อกันสี่โมงเย็นเนี่ย
ไหม อ้าวท่าพลแล้วเด้อพี่น้องเด้อท่าพลแล้วเด้อ พอถึงเพชรบูรณ์บานอ้วนกระพูนภาษาลมเด้อเพชรบูรณ์นะ คนเพชรบูรณ์ภายบานอ้วนนะ เว้าคือบอพี่น้องผู้ใดผู้ใดคนลม ทักทายด้วย
เอ๊ะยายบ้านอะไรบ้านบ้านติ้วหรือบ้านสมเราหรือบ้านอะไรบ้านโศกหรือ
บ้านโซก
บ้านโศกบ้านโศกไปบอไปซิมปลาร้าบ้านโศกกันบอ
สมเราหรือ
บ้านส้มเรา
แม่ตำต้ม
ไปสมเหล่าไปบ้านติ้วบ้านไหวกันบอไปบอ
หน่อไม้ต้มเด้อแซ่บกัน
ไปหาหน่อไม้ต้มบอหาขี้ปูบอไปหาผักใส่กินบอ มีลูกผักใส่บอผู้ใดอยู่ลมเว้าดู
เราจะทำอะไรไว้เนี่ย
หามกคะแนบกินบอ
มุกคะแนนกินแล้วโมเมนต์นี้
เออ
โอ้ยมอง
กินแล้วมาสาวนี้
แล้ว
มา
กินแล้ว
ไปวางปุ๊กลงใครซื้อใครมารู้อีบรรณาแล้วมั้ง
เอามาใช่มองลูกเอามา
บ้านทับผลแล้วเด้อบ้านทับผลอยู่ยั่วเด้อพี่น้อง
ใช่ใช่เอายาใส่
สี่แยกสี่แยกบุงน้ำเต้า ไก่ข้าวเบียร์
เออพามา
ว้าย
เนาะ
ตายแล้ว ต้องมาพูดภาษาแบบนี้ เข้าเข้าพื้นที่เราแบบ
นี่จ้า
พอเข้าพื้นที่เรามันแบบองค์มันลงอ่ะ เหมือนได้เที่ยวด้วยเลยว่าซ่าน มีไอ้ที่บอกว่าสั้นว่าสั้นนี่เราพูดกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเด้ ฮันเด บ้านท่าพลยั่วๆจ้าคนไทยล่มเต้
ถ้าไปตะเบาะต้องทันแนว
ฮันแนวรักบ้านอ้วนวะสัน
ด
อ่ะทันแนวี
ฮันเดฮันเดเดเอาท้า
ทันเดทันเด
แนวนี้อยู่เลย
ท้าพลบอแวะท้าพลบอซื้ออันฟัก
หมอตะเบาะก็ทันแนวเด้
บอกกันแล้ว
บอ ถ้าถึงเขาคอร้านลาบเหนืออร่อยมากค่ะโอ้ยพูดภาษาไทยหมดเลย
หลอกให้ดูไอ้ มาจวดบ่
ฮะอะไร
หนูอยู่เพชรค่ะ
เออโฆษณามาจวดนะ
ได้อยู่นะได้อยู
มันบอกว่า
่
เออแม่
มันก็มีเวลาน้อยก็ต้องไปในที่ที่แบบว่าเออเราก็แบบ
มันว่าเจ้าต้องตักนำทางผู้ใหญ่ อะไร
ดีจังเลยเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยเลยเนี่ย
ดูอย่างพ่อ พ่อมันขี้เมา
ใครอยู่ทางนี้ก็ทักทายเด้ออยู่ข้างทางก็แวะมาเด้อเฮ้ยเฮ้ยเทิร์นเล็บนี่ว่ะ
เอา
ใช่บอ
หืม
เฮ้ยลิฟข้างหน้านู้นวะ
อะไร
ที่เลี้ยวไปทางไหนเนี่ย
ยังยังมาถึง
เออ
มีท่าพ้นเล็ก
อันนี้บุงน้ำเต้า
เออ เพลินเพลินเพลิน
วันนั้นขำทำไม่น่าอ่านหนังสือเยอะนะอ่านเยอะ
แปลว่าอะไรวะเยอะเหรอ
เยอะนะอ่านเยอะแล้วก็ขำ
เฮ้ย
ก็คือไอ้ต้นเออคือไอ้น้องเจมอ่านกระถินอ่านกระเทินแล้ว
โอ้ย
กระตือนี่
เออ
มีเยอะ
ขนาดจะ
แยะนะมีเยอะเยอะ
ขนาดจะจบมสามแล้วนะแต่อ่านกระถินอ่านกระเทินก็
สั่งงาน
มันใช่ค่อยรู้หนังสือ
สั่งงานน่ะ
เอากำลังฝึกอ่านดีว่า
ท้าพลแล้วเด้อทีนี้ตรงไปก็อมกงแล้วเด้อหมูกระทะอมกงเด้อพี่น้องเด้อ
เบตองเลยอะไรเบตองนึ
อ้าว ลาบ เหนือว่าสัน ลาบเหนืออยู่เขาคอ ค่ะ แต่เป็นคนลม เออ มันบรรยากาศสวยมากเพชรบูรณ์อ่ะทุกคนมันแบบ ทุกคนดูถนนใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะข้างทางมันจะแบบ ต้นไม้เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วเป็นภูเขาล้อมรอบนะคะ
ได้ยาเอายายายทิพย์
บรรยากาศมันสวย คนเพชรบูรณ์บอกเลยนะโทษอ๋อคนท่าพลมาทักแล้วคนท่าพลอยู่ตรงไหนบ้านอยู่ตรงไหน
ไปบ่มีเหตุ
ยังไม่ถึงเหรอ
วันที่สิบสี่ที่ผ่านมานี่เขาตรวจสุขภาพให้ทุกอย่างเลยดง
ไปอีกหน่อยใช่ไหม
ตรวจปอดเอ็กซเรย์หัวใจ
เดี๋ยวแยกทานทิพย์แยกทานทิพย์รู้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 
ตับไตไส้พุง
ตับไตไส้พุง
เก้าเก้าตรวจครบทุกอย่างมีทุกอย่างเป็นอย่างนึงเลือดจาง
นี่โรงเรียนเพื่อนเรา
อยาก
โรงเรียนอ่าเด็กท่าพลนี่เก่งนะเด็กโรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ย
เราก็กินได้เนี่ยเนี่ยแกก็กินมาหลายวันแล้ว
เด็กท่าพลนี่มีแต่หัวกะทินะ เพื่อนเป็นทันตะ
ของผมมีประโยชน์เลย
เป็นหมอกัน
กันเลือดให้
ไปเจอกันอยู่มหาวิทยาลัย
ล้อฟางท่านเขาเขาเอามาจากตรง
เด็กท่าพลเก่งเด้
โอ้ไปซื้อร้านขายยาก็มี
กบอ๋อ
ขยะ
เออ
ขายยาแผน
อยากกินอึ่งแล้วก็เงี้ย
โบราณ
แต่เขาให้ยาวิตามินบำรุงเลือดมา
กินนะก็มี
สี่เดือนเออ เพราะว่าเลือด
สวัสดีจ้า
เลือดทันค่ามันสามสิบห้าแล้ว ป้ามีแค่สามสิบนะก็มันจางไปหน่อยนึง
ไปลมเลยพี่บ้านบอกก็ น่าจะขึ้นเขาค้อค่ะแล้วขากลับค่อยว่ากัน
จางไม่เยอะ ป้าแต่ก็ให้วิตามินไปกินบอกว่า
เจ็ดสิบบาทได้ไหมโลเจ็ดร้อย
ซื้อ
ฝากตลาด
ห้าสิบบาทก็ใส่ส่งกับก้านเท่านั้นเองแป๊ดเลยแล้ว
มีแรง ก็ใส่หน่อยเดียวนะ
เออก็ต้องมี
เอาน้ำตาลใส่หน่อยกินดีจังอะฟางอะต้องไปวัดทรงเสวยน้ำฝาง
น่าไปจัง โอ้ย ฮอตแล้วฮอตแล้วฮอตแล้ว
นะ
มีงานอะไรต้องมีน้ำฝางอะ
น้ำฝากมันชื่นใจเด้
บำรุง
ใช่ยิ่งลมเก่าเด้อโอ้ยสวยลมเก่าลมสักเนี่ย
ประโยชน์ ขนมจีนดังลมเก่าลมสักขนมจีนดัง
คลาสสิกเมือง เอ่อ ผู้ชายก็ล่อหล่อมาเด้คนลมมาล่อหล่อหล่อไม่หล่อดูดูเกรทวรินทร์ก็แล้วกัน
เอาเกบรินทร์เออ
เออเกรทวรินทร์คนลม
แม่เกบรินทร์นี่หล่อแท้บ่
หล่อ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 นี่ไงหมูกระทะ
รอดำเลย
หล่อผิวสวย
เข้าไปทางวัดบ้านหัวนา
ต้องประดำหลายอย่างนี้ก็ดู
ทุกคนถ้ามองด้านซ้ายพ่อถือให้ลูกหน่อย
ถ้ามันเทียบกับเรา
ถ้ามองด้านซ้ายนี่คือนี่เลย
เห็นแล้ว
ภูเขาเขาค้อแล้วนะจ๊ะ
นี่กำลังสร้างอะไรใหม่อีกไง
อะไรเนี่ยหลังคาอย่างเงี้ย
โอ้ทำเหมือนที่นู่นเลยงั้นนะร้านกาแฟ
ดูไบดูไบ
ก็ดมเห็นตัวจริงไหมจ๊ะ
โอ้ยถ่ายผมแล้ว
เอาอึ๊บเข้าเขตลมแล้ว จากอำเภอเมืองเป็นลมแล้วเด้อเข้าลมแล้วถ้ากินหมูกระทะก็ยูเทิร์นตรงนี้นะจ๊ะ
เห็นแน่ ไอ้นั่นก็โลดก็ ก็ดมไอ้ ไอ้อเล็กธีรเดชหรือไอ้อเล็กอะไรก็ ที่โลโลนะ
เด็กสวนกุหลาบมีแต่หล่อๆเด้อเฮ้ยเธอวัน
ขาวโลโลนะ บอกไม่คนเหมือนในเทศหรอกเอ๊ะ
เจ๊จะบอกเด้อสมัยเจ๊อยู่มัธยมนะ
อเล็กอะไร
นักบาสโรงเรียน หล่มสัก กรุบมาก
มาดูกับป้าหมี
นักบาสเราอะแอบชอบแอบชอบนักบาสโรงเรียนเราแต่
กับต้นข้าว มาดูกับป้าหมีมาดูกับต้นข้าว
เราไปดูแล้วอะหุยเด็กลม
ทีนี้พอเห็น จูงแขนต้นข้าวเนี่ยเนาะจูงแขนต้นข้าว
หล่อมาก
พอเห็นไอ้อเล็ก
ในยุคเจ๊คือแบบ
สลัดมือต้นข้าว
เด็กลมสักลมเก่าผู้ชายที่เล่นบาสคือหล่อแบบ
วางมือต้นข้าวไปจับมือดาราเดี๋ยวจับมืออเล็กเดี๋ยว
ขาวคือลูกลูกคนจีนในตลาดนะแบบประมาณ
ยายบู ยายบูไม่ปวดขาแล้วหรือ
feel เกรทวรินทร์อย่างนั้นอะสูงสูงร้อยแปดสิบอะไรเงี้ยแล้วแบบ
แล้วทีนี้พอไปปุ๊บ
เล่นบาสแบบเท่มากเลยอะสลัมดังสุดๆเลยอะ
ก็เดินไปตามไอ้
ว่า
อเล็กไปเวทีเนี่ยเนาะทีนี้คนก็ยัด
เข้าใจปะ หาวัน
แตกอยู่ต้นข้าวสั่งยั่ว
วันเล่นอะไรเล่นวอลเลย์ใช่ไหมพูด
เหงื่อแตก
ตบไม่หยุด
ยายบู
เอาเอาเอาฮอตแล้วฮอตแล้วฮอตขึ้นทางอันเขาค้อแล้วมันบอก
อืม
อ้าว
พวกนั้นเล็กนี่หล่อเรื่อยเลยว่ะยังยังมาถึงโลก
เดี๋ยวเลยนะ เนี่ยถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ยายบุญ
อ่ะบอกเคยขึ้นจะที
ห้วยล้านเนี่ยเอา unseen ยังวะเนี่ย unseen
เดี๋ยวบอกเคยขึ้นที่
ใช่อุ้ยตายแล้วลืมกลับกล้อง
โอ้ผมเคยขึ้นตะกี้
ลืมกลับกล้องให้แฟนเพจดู ทุกคนนี่คือ unseen เด้อวัดหัวนาเด้อ
อืมบอกเคย
จำไว้เด้อวัดหัวนา เด้อวัดหัวนาเด้อเป็นทางขึ้น
ไปดูป้าหมีป้าหมี
เป็นทางขึ้นเขาค้อที่ unseen
อ่ะ
คนทั่วไปไม่รู้
มันเป็นอย่างโลกกระดอกกระเดียประดมนี่
คนนักท่องเที่ยวไม่ไป อ้าวโลกกระโดกกระเดีย
อย่าฟ้าวออกไป ดูก่อนอ่ะอย่าฟ้าวออกไปดูก่อนไอ้ต้นข้าวก็ยายบูนไปหรือยังต้นข้าวร้อนจัง
นี่เลยทุกคนทางขึ้นเขาค้อเอาแล
เหงื่อแตกหมดแล้ว ยายหมีมัน้ก็
ว
อ่ะอย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าวไปเดี๋ยวโอ้ยต้นข้าวมันนั่นแล้วไปไปกันไปเดี๋ยวค่อยมาดูไหมเดี๋ยวบ้าน
มือถือใครสิค้างอีกมะ
โอ้
นี่เลยค่ะตรงดิ่งขึ้นเขาค้อ
ย เพิ่งเคยเห็นคนรอ
แล้วก็ไม่ชันมาก
รอ
ไม่ชันมากไม่พอแถมไม่ไกลเพราะว่า
รอกระดอกกระเดียเขาก็
ขึ้นไปปุ๊บเลี้ยวซ้ายเจอทุ่งไฮเดรนเยียโปโลเลย
ปากคอคิ้วคางมันมันอย่างรอเอาสมี
เอาล้อมาเคยขึ้นกันเลย
อืมไม่เคย
ว้ายน่าหล่อบรู้เดี๋ยวคอยดูเด้อน่าหล่อสิพามาน่าหล่อนี่จะติดใจเลยแหละพามาแล้ววะ
แป๊บเดียวเนี่ย
อะไรก็คลองลานเลย
แป๊บเดียวโผล่ทุ่งไฮเดรนเยียเลยคือเลยคือเลยแยกอะไรก็แยกที่ไปพระตำหนักแยกอะไรนะแยกลิหรือดีหรือ
อืม
เออแยกนั้นมาแล้วไกล
รักษากับชำนาญ
เออน่าหล่อนี่อู้
เขารู้บ่นะซักเลยเนี่ย
รู้จัง
รู้มาแน่จังหวัดเพชรบูรณ์ขบวนพาเที่ยวนายเลาะทั่วมันเนี่ย
รู้จังบ่เหลือ
คืออีน้องแจง
รู้จัง
คืออีน้องแจงไปดูไอ้สุรพลสุ
บอลเล่อ๋อ
คือ
สาวๆก็ต้องเล่นบอลเล่นั่นแหละมันถึงจะแบบสวยมันถึงจะ fierce มันถึงจะเอวแอน
คืออีน้องแจงไปดู สุรพล เอาสุรพลก็
มันถึงจะตบ
ดูสุรชัยสมบัติเจริญประดมเอ
โป๊ะบะ ตบก็จะเล็บ้หัก
ยดูเสร็จแล้ว แม่แม่มันทำไมโลจังอะแม่ มันโล
อ้าวไม่ไปเขาเลียงซานเหรอคะบอกก่อน
ทีนี้
อ้าวก็ให้ไปเที่ยวอะไรที่เราอยากเที่ยวก่อนสิเหลียงซานก็ค่อยไปก็ได้ไหม
ทีนี้มัน มันยิ้มใส่เด็กประดมมันยิ้มอยู่บนสนามเด็กแม่
ก็วิ่งไปวิ่งไปทางนู้นได้ถนนน่ะมันก็ไม่มีตันดอกเจ้า
สุรชัยมันยิ้มให้หนูอะคอยว่าอีน้องแจง พอดนตรีเลิกปุ๊บ อีน้องแจงบ่ยอมกลับเว้ย
ก็ขัดใจแฟนเพจบ้างอะไรบ้าง
จูงแขนแม่ได้เข้าหลังเวทีเลย
ถ่ายรูปไหม
บ่ถ่ายไปถ่ายรูปหรอก
อ้าวบ้านหนูนี่นาวะซ่านอยู่ไหน
บ่มีโทรศัพท์
อยู่ตรงไหน บ้านเจ้าอยู่ใส
ไปจับมือไปจับมือไอ้
ทุกคนแต่บอกไว้ก่อนเลยนะ อาจจะทำใจนะเพราะว่ามันเป็นแบบบริเวณที่ไม่มีบ้านคนเยอะแต่มัน unseen
หุ่นก็แมน หน้าตาก็หล่อ
มัน unseen เพราะว่าคนทั่วไปเขาก็จะแบบไม่ค่อยมากันตรงเนี้ยคนเพชรบูรณ์จะมากันคนเพชรบูรณ์ก็รู้ไม่หมดนะจ๊ะบอกไว้ก่อน
น้าหล่อยังไม่รู้เลย
เออห้าสิบปีไม่รู้เลยเนี่ย
เออน้าหล่อยังไม่รู้เลยอ้ายน้าหล่อ
ห้าสิบปียังไม่รู้เลยเนี่ย
น้าหล่อกับน้าบุญยังไม่รู้เลย
เออ
บ่บ่เคย
บอกใครนะ
โอ้ย
เคยขึ้นจะกี้ขึ้นแต่ตรง
อย่าบอกใคร
เดี๋ยวพอขึ้นแล้วน้าหล่อจะติดใจเพราะอะไรรู้ไหมมันไม่ชันมันไม่ชันแล้วมันก็ไม่มีรถเยอะ
บ้าน
เนอะ
ใช่จ้ะ ไม่ชันรถไม่เยอะ
เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวพวกน้องแจงมาท็อปมาจะบอกขึ้น
ชิวๆแต่ว่ารู้สึกว่าคนเริ่มมากันเยอะแล้วเพราะทุ่งไฮเดรนเยียเนี่ยแล้วดูบ้านคนดิสวยๆพื้นที่แบบเลิศๆพื้นที่แบบเลิศๆอ่ะ อย่างเงี้ยก็จะแบบบ้านอ้วนก็จะ hyper หน่อยนะเพื่อนๆมันตื่นเต้นมีความสุขนะจ๊ะ
รถไฟน้องแจงมันบ่ใหญ่เด้แต่มันมันทุกจังเด้ละ มันก็เลยต้องขึ้นทางเขาพี่โลก
นี่ มาทางนี้คือสบายๆง่ายแล้วไม่ชันจ้ะ
แถวลมเขาใส่ข้าวเหนียวกันเยอะ
เออ
ข้าวเหนียวอ่อน
เหนียว ข้าวเหนียวถูกก็ปี
โอ้ก๋วยเตี๋ยวน่ากินเว้ยโกเด้ง พี่โอเปิ้ล โอ้ยคิดถึงคุณยายคนนั้นน่ะที่นบุญกับแม่ไปแวะหาแล้วแกน่ารักอ่ะที่พี่หนึ่งฤทัยอ่ะที่อยู่ญี่ปุ่นน่ะ
โอ้ที่ว่าร้านนั่นน่ะหรือ
เออครัวอะไรก็ครัวชลบุรีเอ้ย
ไปแวะเขาก็ได้ก็
ครัวอะไรวะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูด
ที่เขาจะเลี้ยงไก่เขาห่อห่อไก่ให้น่ะเนาะ
อย่าเพิ่งรับปาก อย่าเพิ่งรับปากทางนั้นเพราะว่าเราต้องดูว่าเส้นทางเราผ่านอะไรเราอย่าเพิ่งไปรับปากใครเด้อ
พี่อะไรก็
เคยมาแล้วกดดันจังแอะ
หนึ่ง
ที่อยู่ประเทศ
บอกจะไปอะ
ปีหนึ่งไอ้บุญนี่ยังจำได้เลย หนึ่งไทยอยู่เมือง
เออ พี่หนึ่งฤทัยอยู่ญี่ปุ่นนะ ไม่ยายแกแบบน่ารักเดีย
เมื่อหลังแวะเอ อ
อะไรเว้ยเนี่ยทำไมควันตึบเลย
ไก่
ปิ้งไก่
อันไก
ย่าง
ปิ้งไก่
ไก่ครับไก่ใช่ไหม
ไก่ไก่ไก่ย่างมันร้อนเลย
เออ
ยังบ่ใส่ซีตา
จริงเจ๊ตรงลงตรงวัดหัวนาเด้อวันเด้อ
ยังบ่ได้จอน้ำตาลเลยว่าเท่าไหร่
เจ๊จะพาดูเด้อ เจ๊จะพาดูเด้อแบบทางไม่ชันคนไม่รู้
ตักข้าวเหลืองก็เลาะข้าวเหนียวเว้ย
ไม่มีคนรู้
ข้าวเหนียวทีนี้ใส่ข้าวเหนียวกันเยอะ
จริงๆ เจ๊บอกให้ เนี่ยมีลำธารน้ำใสเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเริ่มเห็นน้ำตกลำธารแล้ว
กินกันทุกอาทิตย์ก็นั่นเด้
บ้านห้วยละ
ถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนเขาให้ไปได้ไหมคะ ไม่น่าจะให้นะอย่าดีกว่าบานอ้วนว่าถ้ามาแอบมาวันเดียวแล้วกลับคงไม่เป็นไรอะ่ะ แต่ถ้าเข้าพื้นที่ไหนปุ๊บอบตเขาจะสำรวจเลยนะ
งานอสมหมดแล้วบ้านอ้วนส่งลูกหมดแล้ว
อบตว่าสั้น อสมเออจะเลี้ยวแล้วนะจะเลี้ยวแล้วใกล้แล้วค่ะใช่ป่าวะ พามัวแต่คุย
ไม่ออกกำลังกายเจ็บแขนจ้ะ
ใกล้จะเลี้ยวแล้วนะคะจำไม่ได้แล้วเพราะมันจะมีตลาดนัด
ยก ยกลูกอันนั้นอ่ะ
เนี่ยมันจะมีตลาดนัดเนี่ยทุกคนเขาคอยั่วๆจ้านะจำไว้ขับเข้ามาประมาณเนี่ยสามสี่โลแล้วก็เลี้ยวซ้ายหลังจากนี้นะฟังไว้เลยนะขึ้นเขาแล้วนะ
ทำ
ถ้าสัญญาณตัดไปครัวนครปฐม
อืม
เออเออบานอ้นจำผิดนี่ไงเขาค้อฮัลโหลแล้วนี่คือน้ำตก
น้ำตกทานทิพย์
ทานทิพย์จ้า
อ๋อมีค่ายทหารตรงไหนตรงนี้อะเฮ้ย
ใช่ค่ะนี่เลยค่ะน้ำตกแห่งนี้อยู่มาเป็นร้อยปีพันปีแล้วจ้ะ นี่เลยอุทยานแห่งชาติเนี่ย
อ๋อค่ายทหาร เคยมาครั้งหนึ่งมาแล้วนะรักลุงชินได้มานะ
นี่อ่ามาแล้วมาแล้วไม่ได้ไปต่อไงมาแล้วก็คือกลับบ้านเราไงแต่รู้ไหมว่านี่ก็คือ
เนี่ยดูอากาศเขาสิ
นี่อากาศจะเย็นเผลอๆตัดหมอกเวอร์วะเวอร์
เออก็ไม่หนาไม่ร้อนนี่ว่าบุญ
ไม่ร้อน
เปิดกระจกรับลมมาเลย
อ่า
มันก็เปิดมันรำคาญ
ทุกคนถ้าสัญญาณตัดไปไม่ต้องอะไรนะถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ร่วมกันนะคะนี่คือทางใหม่นะคะอ่าและและถ้าถ้าจากตรงนี้ปกติขึ้นก็ไกลอยู่นะอันนี้
ยี่สิบเอ็ดโล
ยี่ยี่สี่โลถึงอำเภอเลยโบบะนะคะแล้วก็ไม่ชันมากบอกให้ไม่ชันมากขับไปเรื่อยๆอันนี้จะไม่อ่านคอมเมนต์ใครแล้วนะคะเพราะว่าโฟกัสที่การขับรถแต่บอกเลยว่ายายดมสบายใจตาจ้อยสบายใจเพราะอะไรมันไม่ชัน
เคยมาแล้ว
มันไม่ชันด้วยทุกคน มันไม่ชันเหมือนอย่างเส้นใหญ่ๆเลยนะ เดี๋ยวจะบอกให้ มันเลิศมาก
น้องเล็กพามาแป๊บเดียวโผล่รู้แล้วอะ
เนอะ
โผล่ไฮเดนเยียเลยจ้ะ พอขึ้นไปถึงโผล่ทุ่งไฮเดนเยียเลี้ยวขวาสองโลถึงเลย โบบะ เลยเลยแยกลื่นหรือดี
ว่าแอป คือสตรอเบอรี่ให้จากต้นเถอะนะ
แล้วก็แบบ คนไม่รู้เขาก็ไม่เคยมีใครมากัน แล้วถนนก็ไม่ได้แย่นะ บอกไว้ก่อน
สตรอเบอรี่ด่างเหรอ
ถือว่าเป็นการบอกวัดหัวนาเด้อวัดหัวนาเด้อพี่น้องเด้อ นี่
ไม่ค่อยมีรถมาที่ไรอะ พวกกรุงเทพเขาไม่ค่อยรู้ไง อ้าวว่าบ่มีรถมีเลย
ไม่จริงๆก็รู้จริง ๆ ก็รู้ เพราะว่า จี พี มันบอกแล้วเดี๋ยวนี้
กว่าเราอีกไหม
ใช่ คนแอบมากันเส้นนี้ก็ พอสมควรอยู่มันไม่ชันมาก ปกติมันจะ ถนนขึ้นนะบางทีมันชัน
บัหลังมอไซค์เธอเอาไอ้บุญซ่อนมากัน
อืม
แอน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 